อันนี้ปีที่สอง
ครับปีที่สองครับ
นะคะอินทผลัมปีที่สองนะคะ
ชิมเลยครับชิมเองเลยครับรสชาติชิมเองครับชิมเองไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุย
ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูด
เดี๋ยวหาว่าโม้
อย่าโม
ชิมเองครับรสชาติชิมเองเชิญเลยครับเชิญครับเชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลย
นี่ขนาด2 ปีนะตัวเอง
เนี่ย
หวานมาก ปั๊ดปั๊ดปั๊ด
ออกลูกปีที่สอง
หวานปานน้ำผึ้งเดือน 5เลยครับ หวานมาก
ครับ ต้องได้อย่างนี้ถึงจะปล่อยครับถ้าไม่หวานก็ไม่ปล่อย
ครับผมอะไรคะพี่นนท์
นี่พันธุ์บาฮีสีเหลืองครับ
พี่นนท์สุดหล่อตอนนี้เราอยู่ที่สวนพี่นนท์สุดหล่อนะคะอำเภอเทพสถิตบ้านอะไรนะ
บ้านคลองสะแก้ว
บ้านคลองสระแก้ว อันนี้พันบาฮีนะคะ
พันธุ์บาฮี
ว้าว
เดี๋ยวฮะพร้อมตัดแล้ว
ดกมากเลยพี่
ครับ ต้นนี้
นี่ค่ะได้ชิมไป 7-8 ลูกหวานฉ่ำเลย พี่นนท์สุดหล่อกับน้องอะไร
น้องแลมโบ้
น้องแลมโบ้
พรีเซนเตอร์สวน
พรีเซนเตอร์ใช่ไหม <laughs> น่ารักอ่ะ
แลมโบ้ หมาพันธุ์ดุแต่น่ารัก
พี่ปลูกกี่ต้นคะเนี่ย
ปลูก มี4แถวแถวละ20ก็80ต้น
80 ต้น
ครับ แต่ตอนแรกผมปลูกเนื้อเยื่อแค่40แล้วก็ปลูกเม็ด เพาะเม็ดบ้านเรา
อ่า
ที่ต้นละ120 บาทเห็นมันถูกก็เลยเอามาปลูก
ว้าว เห็นมันถูกก็เลยมาปลูก
ผลสุดท้าย โละทิ้งหมด
แล้วทิ้งหมด
ครับเพราะมันควบคุมอะไรไม่ได้เลยฝาด
ฝาด
มากครับ
แล้วการที่จะทำให้อินทผลัมหวานเนี่ยทำยังไงเอ่ย
เราก็ใส่ปุ๋ย เคียงคาว
ขี้ข้างคาว
ปุ๋ยขี้ไก่
ปุ๋ยขี้ไก่
ครับปุ๋ยขี้ไก่มันจะเน้นเป็นพืชอินทรีย์ครับ
เน้นพวกอินทรีย์
ครับแล้วก็มีเสือบ้าง16 16ให้มันสมบูรณ์แล้วจะได้ออกลูก
สูตร16 16
ให้เรา
<laughs> หวานมากพี่นนท์
ครับ อันนี้ปลูกใหม่
ปลูกใหม่
ต้นแม่มันโดนด้วงกินตาย ไปเอาใบฮีสีแดงลง อันนี้ราคาจะสูงหน่อย
มะฮีสีแดงเนี่ยราคาจะสูงเนาะ
ครับต้นพันธุ์แค่เนี้ย ก็สูงหน่อยอันนี้ปีละคิดว่าอีกปีครึ่งก็ได้กินแล้ว
อีกปีครึ่งก็ได้กินแล้ว
ครับ ต้นนู้นนะต้นนั้น2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่ง
มี5 ช่อ
ค่ะ
5 ช่อแล้วตัดไปเยอะแล้วแล้วก็ลูกสวยปีแรกออกปีแรกของปีครึ่งปีนี้
ลูกสวยด้วย ว้าว
ครับนี่นะครับริมนู้นนะครับที่ปลูกใหม่ที่ว่าปลูกแทน
สุดยอดเลย ปลูกแทนที่
ต้นที่ปลูกเพาะเม็ดนะครับ
สุดยอดเลย
ครับมีความสุขครับ
มีความสุขมาก
บ้านเราอยู่แค่นี้หลังบ้านตื่นมาก็เจอแล้ว
ใช่ไหม ใช่เลย
<laughs> ครับ
มีน้ำอินทผลัมปั่นใช่ไหม มีผลมันอะ
มีก็ แฟนก็ทำทุกเพื่อนมาก็ทำกินกันมั่งแล้วก็ถูกใจครับแล้วก็เอาลูกที่สุกๆมาต้ม
ทำกินกันใช่ไหม มาต้มก่อน
ลูกสุกก็มาต้มกินน้ำเป็นน้ำต้มอินทผลัมครับมันจะหวานหอม
อ๋อ อ๋อ
เขาว่าน้ำอ้อยอร่อย
แต่รสชาติเหมือนน้ำอ้อยเลยนะพี่นนท์
ครับแต่อินทผลัมมันจะโดดเด็ดกว่านั้นอีกจะหอม
เด็ดกว่า หอม
หอม
เขาบอกว่าป่านน้ำผึ้งเดือนห้าใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับยิ่งลูกสุกนะถ้าผมแกะ มันจะอร่อยมากเลยที่มันสีดำๆคาช่ออยู่ครับ
คาช่ออยู่จะอร่อย
อร่อยครับ
หนูเคยสั่งมาจากประเทศดูไบ
โอ้ก็อร่อยสิ
สองถุงใหญ่ๆ ก็ไม่ต่างกันกับของไทยนะพี่
ลูกเม็ดเริ่ม โหล เม็ดใหญ่
สั่งมากินแบบที่มันอบๆอ่ะ
ครับอย่างช่อนี้ช่อนี้ลูกใหญ่
มันร่วงนี่เก็บกินได้ใช่ไหมพี่โอ้
มันก็ไม่สะอาดต้องล้างครับมันเป็นในนี้ครับเนี่ยนั่น
ไม่สะอาดต้องล้าง
ฝนตก ฝนช่วงฝนเนี่ยมันจะร่วงเยอะ
อืม
แล้วถ้าไม่จัด เจ้าของสวนเขาไม่ปล่อย
อ่า
เขาจะปล่อยแกจะจัด อันนี้ลูกโอ้นี่ลูกน้อยอยู่ครับเก็บได้เลยครับได้เลยอันนี้ลูกร่วงแล้วครับได้เลยครับได้เลยครับ
เด็ดเดี๋ยวเด็ดกินนะเด็ดกิน
ได้เลยครับลองได้เลย
ไม่เป็นไร
ชิมครับชิมเลยครับชิมเลย
ชิมจน <laughs> ชิมจนอิ่มแล้วครับพี่
ชิมคาต้นเลยครับ
กินคาต้นเลย
หักติดมือมาลูกหนึ่ง
อืม อร่อยมาก หวานมากโอ้โห สุดยอดเลยหวานจริง
ครับ มันจะมี ยิ่งท้ายๆลูกใหญ่มากพอแต่ลูกใหญ่จะสุกมันจะหวานช้า
ๆว้าว ว้าวว้าวว้าว
ต้นนี้มี15ช่อ
15 ช่อ
ครับตัดไปแล้วนี่ที่เหลือ มันดีไปโชค
พี่คะ ช่อหนึ่งกี่กิโลเอ่ย
ที่ชั่งดู18 โล
18
ครับแต่พักหลังๆนี่ไม่ชั่งแล้วได้จากช่างขาย
อืม ช่างขาย
จะได้18 19
18 19
ครับ แล้วก็ต่ำสุดก็ได้อยู่ประมาณ10 15
เหมือนเรากินน้ำผึ้งเดือนห้าเลยพี่
ครับ
<laughs> หวานมาก
ของเรานี่ไม่ได้เรื่องยาเคมีพ่นผมไม่เอาผมครับไม่เอาที่พ่นให้ลูกใหญ่ลูกอะไรนะผมไม่มีเวลาผมก็ใส่ปุ๋ยทั้งพื้นดีกว่า
ไม่เอาใช่ไหม ให้ผูทั้งพื้นดีกว่า
ครับครับ
พี่ไปเอาขี้ค้างคาวมาจากไหนคะเนี่ย
เชียงคาก็สั่งเป็นกระสอบครับ
อืม
กระสอบเขามาส่งให้
มาส่งให้
ครับ ปีแรกก็แค่
ขี้ค้างคาวหายาก
หายากแท้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ <laughs> ก็สั่งเขาก็เอามาให้
แท้หรือเปล่าไม่รู้
แล้วก็อัดเขาอัดเม็ดแล้ว ครับ
สุดยอดเลย ต้องใช้เหล็กค้ำเลยอ่ะ ต้นนี้
อันนี้นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ เอาไว้ตัด
อ๋อ เอาไว้ตัด เอาไว้ตัด
ไอ้ก้านมันออกครับดึงแล้วจะสวยอย่างเงี้ยครับมันจะได้แบบนี้
ใช่เลย
ถ้ามีดฟันแล้วจะไม่สวย
อันนั้นยังไม่สุกเห็นเขียว
ครับอันนั้นเขียวครับเขียว นี่มันจะเริ่มของผมมัน
ๆอืม
ช่อแรกแทงจันทร์มันออก ปลายธันวา
ค่ะ
แล้วจันทร์สุดท้าย 7 เมษา แล้วมันก็จะได้กินระยะยาวไปถึง
ค่ะ
กันยากลางกันยาครับ หมด
การกันยาจะหมด
ครับ จะขายไปเรื่อยๆครับออก
ขายไปเรื่อยๆ ขายดีไหมคะพี่
ครับ ก็ถือว่าดีครับลูกค้าเก่ามาตลอด
อันนี้ขายเฉพาะหน้าสวน
ดีมากเลย
ครับหน้าสวนออนไลน์ด้วยส่งด้วยครับ
ออนไลน์ด้วยนะคะออนไลน์ด้วย
ครับส่ง
ถ้าท่านใดมาอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะคะ แวะสวนพี่อานนท์ก่อนขึ้นทุ่งดอกกระเจียวได้นะคะ
มาครับ มาชิมก่อนกินก่อน
มาชิมก่อนมาชิมก่อน หวานปานน้ำผึ้งเดือน
ครับ
5จริงๆนะคะ หวานมากๆ
ลูกสวย
สวยด้วย
อันนี้ลูกสวยแล้ว แต่ยังรสชาติมันยังไม่จัด
มันยังไม่จัด
เอาไว้ก่อนครับไม่ตัด
มันยังไม่หวานจัดน่ะ
ครับ ไม่ตัด
แต่ต้นเมื่อกี้โอ้หวานมาก
<laughs> ครับ
นี่
อันนี้ก็น่าจะได้แล้วเนี่ยอย่างชิมแล้วชิมแล้วชิมแล้วครับ ชิมเลย ชิมเลยลูกสวย
พี่นนท์ชิม
ชิมนะครับตามสบายเลย ผมชิมมาเยอะแล้ว <laughs> บางที
<laughs> หวานจริงๆ
ผมยังไม่ได้กาไว้แสดงว่าอายุจะไม่ถึงจะติ
อืม
ดมีฝาดนิดๆหรือหวานน้อยยังไงเนี่ย
อืม อืม หวานมาก
น่ะหวานมาก <laughs>
หวานมากพี่ หวานเท่าต้นเมื่อกี้เลย
กับผมกินชิมทุกวันนะผม
พี่ระวังเป็นเบาหวานนะ
<laughs> ก็ควบคุมยังไม่เป็นครับ
ค่ะ
มันจะได้ระยะมันจะหวานเอง
ครับ
หวานมากๆ
มันได้ให้ถึงระยะ อย่างน้อยต้อง150 วัน5 เดือนนะครับ แต่พอเอาไว้แก่ๆครับเอาไว้แก่ๆที่กำหนดอ่ะมันฝนตกมามันจะร่วง
5 เดือน ร่วง
ส่วนมากเขาจะขายที่ลูกเยอะๆเขาจะขายส่งเนี่ยเขาจะเอาแค่เหลืองก็ได้แล้ว
อ๋อแค่เหลืองมันก็จะฝาดหน่อย
คน รับซื้อไปก็ตามเวรตามกรรม
ตำเป็นดำกำ
ครับอันนี้เขาหน้าสวนทำไม่ได้ เสียชื่อ
ค่ะ เสียชื่อใช่ไหมคะ
เดี๋ยวลูกค้าหายหมด
ใช่ไหมคะ ถ้าพี่ขายหน้าบ้านเนี่ย
ครับ
ที่ตั้งขายหน้าบ้านโลละ
ตอนนี้ขาย200
200
ครับมี200 150
200 150
ครับ แล้วก็ ถ้า5 โลเนี่ย
จะลดราคาลงมา
ถ้า3 โลเนี่ย500
3 โล 500
ครับ
ว้าว
3 โล 500
3 โล 500
ก็ตกเฉลี่ยโลละเท่าไหร่โลละ100เท่าไหร่3 หาร
ประมาณ 500
<laughs> สามหาร500ไง
ฮะ
ไปแบ่งๆกันกินนะ
ครับ ถูกฮะถูก ถ้าแวะมาก็ให้ชิมก่อนเลย ไม่ถูกใจไม่ต้องซื้อ
ไม่ถูกใจไม่ต้องซื้อ
ครับ ชิมทุกช่อได้อยากชิมอันไหนชิมเลยไม่หวง
ค่ะ
ของเราต้นทุนเราก็มีแต่เนี่ย กับต้นทุนเรามันอะไรหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีแต่ความสุขทางใจแล้วครับ
ความสุขทางใจแล้วใช่ไหมคะ
ครับ หลังเกษียณ
พี่นนท์เท่มากเลย แต่ได้ถ่ายรูปกับพี่นนท์นะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ มันจะอร่อยอีก
ช่อไหน ช่อไหนที่หวาน
มัน หวานแต่หวานยังไม่จัด
เอาแบบจัดๆอะ
จัดเลยนะ ตรงนี้จะสูงเนี่ยตรงเนี้ยสุดท้ายได้ปลูกพร้อมกันแต่จะสูง
ใช่สูง
ครับเป็นลูกใหญ่ นะลูกใหญ่มาก
ใช่ ลูกใหญ่มาก
อ้วนปึ๊บเลยครับ
ใหญ่มาก
แต่คนนี้อันนี้ลูกใหญ่เนี่ยมันยังอายุยังไม่ถึงเท่าไหร่มันก็พอชิมพอทานได้อยู่ แต่ไม่ถึงกับหวานจัดนะครับ
ยังไม่หวานจัดใช่ไหม
ครับ เห็นไหมลูก ที่มัน เป่งๆหู
เป่งๆเลย
สวยสวย เพิ่งตัดไป
พี่นนท์สุดหล่อ
ตรงนี้3 ข้อ4 ข้อ ตัวนี้ก็พอได้ครับแต่ไม่จัดครับตัวนี้มาพอได้ครับตัวนี้ครับ
ยังไม่จัดใช่ปะ ไหนดูสิ
ชิมเลยเองดีกว่า
มา
มาชิมเลยครับ
อยากให้พี่นนท์ชิม
นี่เอาเลยเอาเลย ผมชิมผมก็หวานดีของผมสวนผม <laughs> อันนี้มันยังไม่จัดเท่าไหร่แต่ผมกาพอได้แล้วตอนนั้นวันนี้ก็พรุ่งนี้ออกตัด
นี่ขนาดไม่จัดนะโอ้โหหวานมากพี่นนท์
ครับ มาชิมนะครับมาชิมนะครับมาชิมได้เลย ครับชิมได้เลยครับ
พี่เก๋มาชิมแล้วหวานมาก
ไม่เคยหวงเรื่องชิม ไม่เคยห้ามใคร มีแต่ดีใจที่ลูกค้าเข้าสวนนะครับ
ขาว
ไม่ซื้อไม่ว่าขอให้ชิม
ลูกค้าเข้ามาชมสวนเยอะไหมคะพี่
เยอะ
เยอะเนาะ
เยอะเยอะวันนี้
แต่พี่นนท์จะพามาชมสวนทุกครั้งใช่ไหมคะ
พี่น้องครับผมรบกวนถามหน่อยอันนี้เป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดหรือยังครับ
ครับ ดีที่สุดมันใช่อันนี้อันนี้มันตลาด
อ๋อนี่ของตลาด
ของตลาดครับ
ตลาดคือพันธุ์บาฮีไง
พันธุ์ที่เขากินกันในตลาด
ครับใบฮีที่ครับที่เขานิยมปลูกกันแรกๆครับ
อืม
อ๋อ
อย่างแพงๆครับพวกมีพวกเบรมพวกอัมเอสดาฮานแหละครับ
หนูรู้จักแต่บาฮี
ครับอันนั้นเขียวอยู่ครับ
<laughs> ชื่อเหมือนงัวอะไรเงี้ย
ครับเรียกง่าย
อันนี้มันยังเขียวอยู่นะคะ
ครับเขียวอยู่ครับ
นี่มันเขียวอยู่
นี่อยู่ช่อนี้สินี่
ว้าว
ขนาดไหน
นี่คือสมบูรณ์แล้ว
ไอที่พี่
สมบูรณ์
โอ้พวกนี้กัด
กากบาทไว้นี่คืออะไรคะ
กาไว้ก็ใกล้แล้วตัดได้เลยถ้ารีบๆถ้าเขาชิมแล้วถูกใจก็ได้แต่ถ้าชิมแล้วยังมีไม่หวานไม่ถึงก็เอาไว้ก่อน
อืม
ถ้าชิมถูกใจก็ตัดได้เลยที่มันแกะให้ครับ
ใส่กันแมลงด้วยเนาะ
มันใส่กันแมลงกัน มันกันแมลงวันทองอะครับ
โอ้ยหนูชิมจนหนูจะ
อ๋อนี่ยังไปเขียวอยู่ยังแต่ก็หวาน่น้อยครับหวานน้อยครับ
ใช ใช่ ใช่
ชิมเนี่ยชิมได้เลยแต่ถ้าลูกค้าเขาบอกมันถูกใจเขา
ถูกใจอะไรอย่างงี้
ก็เอาครับ ยกช่อก็ให้โล 150
โหสวยมากอ๋อ ตัดแบบยกช่อไปทั้งช่อเลยนะคะ
ครับ
โล 150
150 140เขาต่อแล้วแต่พอใจแล้วครับแล้วเขา
แล้วแต่พอใจแล้วแต่พี่นนท์พอใจ
ครับแล้วแต่คนเขาซื้อเขาอยากกินไหมล่ะดูก่อนถ้าเขาอยากกินเท่าไหร่แล้วก็ให้
แล้วข้อประมาณกี่โลนี่
ยกช่อช่อประมาณ18-19 โลอย่างที่พี่ชายบอกอ่ะ
ครับ อย่างคนเขาอยากกินเนี่ยราคาไม่ฟิกก็ไม่ตายตัว140 130ก็ขายแล้วแต่คนอยากกินว่าเขาอยากกินไหม
ใช่ ใช่
ครับ
ขอบคุณพี่นนท์นะคะพาน้องเที่ยว
ขอบคุณครั
<laughs> หล่อหล่อหล่อพี่นนท์ไปกินข้าวกันต่อป่ะเรา
บขอบคุณครับ ก็รายการเกษียณ4 ปีแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าว่าเราจะเอากี่กิโลไปกินไปเผื่อฝากเพื่อนๆนะคะ
ครับข้างหน้ามีช่อหนึ่ง
มีอยู่ช่อหนึ่ง
ลูกเล็กสวย
เนาะ
ครับ เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ก็ได้จะมีช่ออันนี้ก็สวยต้นที่
อ๋อไอที่วางอยู่หน้าบ้านคือมันมีออเดอร์แล้วใช่ไหมคะพี่
อ๋อแต่วางขายครับแต่อ๋อที่หน้าบ้านที่อยู่ในบ้านใช่ไหมแล้วก็เอาหมดแล้ว
ระวังขาย ใช่ใช่ เขาเอาหมดแล้วอ๋อเดี๋ยวเราไปซื้อที่ตรงซุ้มหน้าบ้านแหละ
ครับ ซุ้มก็ได้
หวานที่ผู้หญิงเอาให้กินหวานมาก
โอ้ครับ
นะคะ
นั่นไหนไหมลูกมันสวยนะครับ
ใช่สวยมากเลย สวยสวย
บาง
เช้ามาเปิด
คนเขาอยากมาเที่ยวก็เดินครับเดินมาดู
ได้พามาชมเนาะ
ครับแล้วมีคนพาแม่มา ถ่ายรูปเขาบอกขอถ่ายรูปครับ
พาแม่ครับ ใช่ เมื่อกี้เรากินต้นไหนเราจำไม่ได้แล้ว <laughs> มันเหมือนกันทุกต้นเลยอ่ะ
<laughs> เหมือน ช่อนี้ยังมั้งเนี่ยเห็นไหม
ใช่
หรือยังที่ขึ้นแล้วชิมนะฮะชิมได้เลย
ชิมแล้ว
ชิมเลยไม่เคยห่วง
โอ้
ครับ
หนูว่า
<laughs>
ความหวานขึ้นตา
เออ เอออยู่ช่อเนี่ยมันยังไม่จัดดูแล้วครับ
<laughs> ความหวานขึ้นตา หวานมาก
เนี่ย
ปานน้ำผึ้งเดือนห้า
ครับนี่ลูกเป็นลูกใหญ่นะตายแล้ว
พี่ชายข้าวเที่ยงยังคะ
เพิ่งทานข้าวเช้าเพราะเพื่อนเพื่อนเขามานอนค้างเมื่อคืน ครับ ค้างเมื่อคืนกัน10 กว่าคน
ทุ่งดอกกระเจียวพี่คนเยอะมาก
ปีนี้เปิดเขาอั้นโควิดปีที่แล้วเขาก็คนไม่ค่อยมีนะ
ค่ะ
แต่ปีนี้เยอะมาก
ค่ะ
ตามปกติบางปีรถขึ้นไม่ได้นะรถก็เจอคนมาถึงก็
ใช่ ติด
ครับพอมาถึงก็ไม่ได้เข้ากลับ
ค่ะ กลับ
ถ้าอยากจะมาเที่ยวทุ่งกระเจียวให้มันสวยนะมาถึงแต่เช้า
ถึงเท้า
ครับแล้วจะมีทะเลหมอก ทะเลหมอกวันไหนถ้าฝนตกไปปล่อยๆหน่อยเกาะขนอย่างดอยอินทนนท์เลยครับ
เกาะคนเลยเหมือนลอยดินถนนเลย
ดอยอินทนนท์เลยครับ
ค่ะ
ผมไปตั้งแต่เขาไม่ห้ามเดินไม่ห้ามอะไรนะ ครับช่วย
ก็บ้านอยู่นี่อ่ะ
<laughs> ผมมาเพิ่งมาตอนจริงๆจังในตอนปี63อะครับ ครับ
63เนาะ
แต่ก่อนรับราชการอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ครับพอเกษียณปี62ก็มาปลูกบ้าน63ครับ63มาปลูกบ้าน
พี่นนท์ค่ะ พี่นนท์สุดหล่อฝากสวนได้เลย
คร
ฝากสวนฝากัสวน
บครับ เรียนเชิญ ผู้ที่ต้องการหรือมาเที่ยวทุ่งกระเจียวฮะมาแวะเที่ยวสวนอินทผลัมอานนท์ นั่งก็ได้ครับแวะชิม
แวะชิม
แวะชม ชิมแล้วไม่ต้องซื้อก็ได้ไม่ว่ากันชิมให้อิ่มให้ถูกใจ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เชิญทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพี่นนท์มากๆเช่นกันนะคะ พาน้องเที่ยวแล้วก็ได้ชิมอินทผลัมหวานๆนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับปทุมกันต่อนะคะพี่
โอ้โอ้ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไป ซุ้มหน้าบ้านไปซื้ออินทผลัมกันนะคะ
เนี่ยลูกนี้ก็ได้เล็กๆเนี่ยนะเนี่ยมันสวยๆครับ เพื่อนเข้ามาค้างคืนจากเมื่อคืน
มาค้างคืนกันเนาะบรรยากาศดีมากเลยพี่อำเภอบ้านเราเนาะ
ครับ ครับ ดีครับ เนี่ยมันตื่นเช้า
ขายหน้าบ้านกันนะคะเนี่ย นี่ซุ้มขายหน้าบ้านนะคะ
มาแล้วบ้าน
ขายหน้าบ้านเลย
กดหนู
แบบชิมจนไม่อยากชิมแล้ว
คนนั้นก็บอกว่า อิ่มละไม่ซื้อละ
ชิมแล้ว พี่นนท์บอกว่า ถ้าไม่อิ่มมันต้องกลับ
เนี่ยค่ะกินข้าว
หวานมากเลย จะบอกว่าไอ้ที่กินไปเมื่อกี้ลูกสีแบบมีค้ำๆอ่ะนั่นแหละตัวอร่อยเลยเธอ เนาะใช่ไหม
จะบอกว่าอร่อยมาก
จะบอกว่าอย่าไปกินเกินวันละ10 เม็ดนะคะเดี๋ยวเจอเบาหวานมา